สวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้วครับ มื้อนี้มาทำอยู่ทำกินเมนูบ้านๆ ปลาสายเปย์ ส้มตำมะละกอเนาะ ก็ไปเก็บมาหน่วยอยู่ข้างสวนนี่เนาะ นี่หน่วยสดๆ กรอบๆ เด้อนี่ มะละกอต้นนี้ครับ นี่หั่นซอยพอดี นี่ก็มาตำใส่นี่ครับ มะกอกครับ มะกอกนาเด้อ นี่ ใส่ไปสองหน่วยเลย ผมมักครับ ความเปรี้ยวของมะกอกนี่ ก็สิใส่มะเขือเทศผสมไปนำครับ พริกเม็ดสุกเนาะ นู่นแล้ว หัวกระเทียมก็ใส่ลงครกลงไปเรียบร้อย พริกเม็ดสุก ผมชอบจัดจ้านสักหน่อยก็ใส่ไปตามปากเนาะ เอาประมาณสัก 6 เม็ด 7 เม็ด 10 เม็ดบ่ นะ ใส่ไป ผมมักเผ็ด เอาส่ำนี้พอดีครับ เพิ่มไปอีก 2 เม็ด จวดจวด ลงมือตำกันไปเลยนี่ พริกเม็ดสุกเผ็ดๆ เนาะ แต่เผ็ดแท้แน่นอนครับ นี่ใส่ไปขนาดนี้สีแดงอร่ามเลย ตำให้เข้ากันกับหัวกระเทียมกลิ่นหอมๆ บ้านไหนก็เฮ็ดแซ่บคือกันเบิด แต่ผมมาถ่ายทำตามวิถีเฮ็ดอยู่บ้านๆ ตามอยากอยู่อยากกินนี่แหละครับนี่ บ่ได้มีอิหยังมากมาย ก็แค่พามาชมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามแบบบ้านๆ บ้านนาบ้านอีสาน จวดๆ นำกันเด้อ นี่ส้มตำกินมื้อไหนก็แซ่บครับ มาแหลกกำลังพอดี มาปรุงเครื่อง ใส่ตามมักตามอยาก ใส่พระเอกลงไปนำเลยนี่ ส้มตำนี่ พระเอกชื่อดัง
ตอนมันบ่
นี่ครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกนี่ครับ นี่ นัวๆ เลย ดูเด้อ ดูเด้อ นุ่น นัวๆ สีสัน ซัดเต็ม ซัดเต็ม ตามปากตามลิ้นชอบ ถูกปากถูกลิ้นครับ
ใส่แต่น้ำเด้อ
จัดเต็ม จัดเต็มครับ น้ำตาลทราย เพิ่มความหวาน เข้าไปผสมประสานกัน ผงนัว นี่คือนางเอกของเรา ใส่แซ่บกินนัว ขยายลิ้นขยายปากให้รู้สึกความแซ่บเพิ่มเติมขึ้นมา ตามด้วยมะเขือเทศจ้ะ ใส่ลงไปเลยนี่ หน่วยใหญ่ๆ ใส่ลงไปสักหนึ่งหน่วยก็พอแล้ว มะเขือเทศเนี่ยผสมผสานความแซ่บขึ้นมา
สองเนาะ
ตำผสมผสานนี่ครับ นี่คือทั้งพระเอกนางเอกดับเบิลเลย นี่คือมะกอก มะกอกนาครับ ใส่ลงไปเลย จัดเต็มความเปรี้ยวของ
เม็ดใส่แล้วเนาะ
มะกอกนี่ผมชอบครับ นี่ ใส่ลงไปเลยสองหน่วย แต่บ่แม่นหน่วยน้อยๆ เลยนี่ หน่วยใหญ่เติบครับ
ต้องไว้
นู่นแหละครับ ตำโคลงเลงโคลงเลงให้ทั่วครกเนาะ ทีนี้เนาะ ให้เข้ากันทั่วถึงทั่วครก มาใส่เส้นมะละกอลงไปทีนี้ ใส่ลงไปเลย หลายอยู่ครับนี่ ป๊าด เต็มชามบิ๊กๆ เลย เส้นมะละกอนี่ นู่นแล้ว เติมน้ำปลาลงไป เพิ่มความเค็มจากรสชาติน้ำปลา
บ่พอก็เพิ่ม
ตำให้เข้ากัน ให้รสชาติทั่วถึงผสมในครก จิแซ่บนัว จิแซ่บนัวเนาะ นี่ต้องผสมผสานให้ทั่วถึงของรสชาติการปรุง การทำ การใส่ ยิ่งใส่เยอะยิ่งแซ่บมาก เครื่องปรุงทุกอย่างนี่ จัดเต็ม จัดเต็ม รสชาติเขาจะได้ทั่วถึงเนาะ ไม่ต้องใส่นิดใส่หน่อย ค่อยเติมทีหลัง ใส่ลงไปเลย จัดเต็มๆ ลงไปเลยนี่ ตำออกมาแล้วก็แซ่บนัวถึงปากถึงลิ้น ถูกลิ้นถูกปากอยู่แล้ว รสชาติจัดจ้านนี่ กินยังไงก็แซ่บ นัวนัว แซ่บแซ่บ นัวนัว นี่ก็เริ่มเข้ากันแล้วครับ ตำให้เส้นมะละกอนี่เข้าผสมผสานให้ทั่วถึงกันคักกว่านี้ในครก ป่ะ ได้กลิ่นหอม น้ำลายแตกแล้วครับผม มาครับผม มาชิมรสชาติ ว่าพอดีหรือยังเนาะ อ่ะ ใส่ปากไปเลย
ปลาร้าน้อยกว่า
อื้อหือ จะมีความจืด จืดจางอยู่ ยังบ่ทั่วถึง ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มลงไปครับ น้ำปลาร้า
แล้วก็ซื้อแอมมา
ปรุงให้เข้มๆ ขึ้นมาเนาะ มา น้ำตาลทรายนิดหน่อยเพิ่มเติม เพราะว่าเส้นมะละกอนี่เยอะมาก จัดไป ผงนัว
บอกใส่อีกบ่
นี่ครับ ใส่มะกอกเพิ่มลงไปอีกครับ นี่ความเปรี้ยว ก็มีเปรี้ยวแน่ แต่ยังไม่ถึงเท่าที่ควร น้ำปลาครับ น้ำปลา เพราะว่าเส้นมะละกอเยอะมากครับนี่ กะการปรุงผิดพลาด ตำแล้ว ตำแล้ว ชิมแล้ว จืดจางครับ ต้องปรุงเพิ่มอีก
ต้องเพิ่มละ
เหมือนกับ ยังไม่ถึงปากถึงลิ้นเนาะ มาชิมอีกรอบครับที่นี่ มา ปรุงลงไปรอบสองเนี่ย จิพอดีปาก พอดีคำหรือยัง ตอนนี้ถึงว่าจัดจ้าน ใช้ได้ ใช้ได้ครับ เนี่ย
อ๋อ
พร้อมอยู่พร้อมกินครับผม มากินแซ่บกินนัวนำกัน เมนูบ้านๆ มื้อนี้
พอเนาะ พอดีเนาะ
ส้มตำมะละกอใส่มะกอกนา ใส่น้ำปลาร้า เติมเต็มให้นัวๆ ปรุงรสจัดจ้านตามใจชอบ มาแซ่บมาอยู่มากินนำกันครับผม มื้อนี้ครับ
พอดีแล้ว